ครั้งนี้แหละ ฉันน่ะจะมาผงาด้วยการเป็นราชาที่ไม่ได้เล่นเซอร์มามากกว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน กับบวก
จริง
ได้
กับอีกเจ็ด
ครับ
น้องเล่น
เก้า ยี่สิบสอง
เล่นอะไรดีเอง
เจ็ดแปดสามสิบ
จริง
เกชาไปแล้วไม่นะเดี๋ยวเจอใน
เฮ้ย รู้ไหมว่าพวกเธอน่ะ อ้าว
อ้าวทำไมแกล้งกัน
จะ พวกเธอน่ะจะต้องแบกฉันนะ ไม่
อุ้ยคาวบอยนะ
บอย คาบอย
เอ๊ะเอาไปไว้
ยังไงนะ
อ่าเอ้ยน้องจอ
ปรบมือหรือดีดนิ้ว
อันนี้น้องดีดนิ้วให้เซอร์หายไปเพียน
อ๋อ เหมือนธานอสปะ
ใช่น้อง
เหมือนธานอสไหม
ใช่
ธนวัฒน์
เป็นไอออนแมน
เหมือนธานอสปะ เอาพี่ลืมเลือกตัว อ้าว ไม่เป็นไรฉันเลือก skin เอาก็ได้ ฉันน่ะ จะเป็นสีฟ้า เอาสีชมพู สีฟ้า สีชมพู สีฟ้า สีดำ สีดำแล้วกันนะ
พี่ตีมตีมเราเป็นธีมสีดำนะพี่
ตีสีดำจริงดิ
เออ เออ
ใช่
ทำไมฮันแปลกๆวะพี่
เอาไหมเอ้ย ที่พี่ว่ามีคนไม่อ่านกรุ๊ปไลน์ว่ะ
พี่
เออทำไมฮันเขาแปลกๆวะ
พี่ skin เนี่ยมีสาม skin เนาะพี่มันไม่มี skin แบบ skin ดำเลยก็ skin
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้
ในแอดพูดถึงลืมติด meta แต่ถูกลืม skin
มันตัวใหม่ไง เนี่ย รอรอ
อ๋อทำไม
รอก่อน เขาเป็นตัวใหม่ไง
โอ้ใหม่มากี่ patch แล้วพี่
รอก่อนนี้
ใหม่ใหม่เราถ้าถ้าเน็ตใหม่นี่คือเสมียนนี่คืออะไรอะพี่
ไม่ได้บูลลี่แต่กี่ patch แล้วเมื่อไหร่จะได้
<laughs> ใหม่สุดไง มีบ้านเล็ก บ้านเล็ก บ้านเล็ก อ่า มีบ้านเล็ก
มันเล็กมันเล็กมันเล็ก
จริงๆแล้วพี่ก็แบบว่า เล่นยังไงอะเกมเนี้ย
ไม่ได้รอไม่ได้รอ
เอาไม่เคยเล่นเซอร์มาก่อนเลย
เออ
<laughs> แล้วหันมาหลายแผ่นแล้วแก โอ้
เฮ้ยเสือเขาเข้าเครื่อง
เออ พี่ว่าเล็บพี่ก็โอเค
เขาเดินไปบ้าน
มาโรงเรียน
อยู่นะ
เล็กแล้วพี่
ต่อ
เล็บพี่ก็โอเคอยู่นะ เล็บพี่ก็ เอ้ย
เอ้ยเอาสรุปเขาเล่นกันเอ้ยพี่น้องได้น้ำหอม
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส แถวเฟิร์สนี่พี่เอง
น้ำหอม
สวัสดี
ใช่พี่
เฮ้ยเฟิร์สต้องตีเขาแล้วแหละ เขาจะมารอบปลงพระชนพี่อ่ะ เห็นปะ เห็นปะอิง
เฮ้ยได้ครับพี่เขาได้พี่
เอ้ยเห็นปะเฟิร์สเฟิร์สเนี่ยเขาจะมารอบปลงพระชนพี่
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาจะมารอบปลงพระชนพี่
พี่ ต้องพยายามช่วยพี่น้องต้องช่วย
น้องมีน้ำหอมไหมพี่รัน
เออ เออ เอาว่ะ พี่อยากได้ว่ะอิง ขอ ขอ ขอได้
ได้ได้ได้เอ้ยมามาพี่มาเอามาเอามาเอาตรงนี้พี่
ขอเร็ว เร็วเร็วเร็ววางนี่ วางนี่เออวางวางไปแล้วเอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไปเออ
สวยนะเราอ่ะ เฮ้ย ทำไมน้ำหอมสวยอ่ะ
มันจะดึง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 
อุ้ย
อิง ทำไมไม่วางให้พี่อ่ะอิง อิง คาร์บอยตัวร้าย จับเอาไว้
เฮ้ยเออน้องลืมเก็บลูกคริกเก็ตว่ะพี่
อ้าว เขาเหยียบยัง
เก็บแล้ว นี้แหละเนาะคนไม่ได้เล่นนานอ่ะเพื่อนล้มเอง
เออเฮ้ย เพื่อนเขาบล็อกให้พี่สุดชีวิต เห็นไหม เขาเขาไปไหนแล้วอ่ะ พี่เสียแผลหนึ่งแล้ว
เนี่ย
พี่จะตายแล้ว พี่จะตายแล้
ยังยังยัง
ว เขาข้ามก้าวข้ามความผิดหวังเขาก้าวข้ามความผิดหวังเอออิงเอาก็ไปเออเอออิงพี่โดนลูกปั้นว่ะ อิง
พี่เอ้ยพี่จะกินดับลินหรือยังเขาไม่มีกั้นหน้าต่างพี่
พี่พี่เจ็บ แม่ ไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์เออพี่น้องใช้ไม้ของพี่อ่ะพี่เสียใจ
พี่พี่ต้องขอโทษพี่เขาเขาเข้าหน้าต่างพี่
พี่ พี่พี่เสียใจว่ะอิงพี่พี่
ดับลินวางตรงนี้พี่ตรงนี้
พี่หมดศรัทธาในตัวน้องว่ะ อิงพี่พี่เปลี่ยนล็อกเอาของไม่ได้ว่ะเดี๋ยวน้องวางใหม่นะ
ได้พี่ได้
พี่พี่ต้องใช้น้ำหอมก่อนนะตะกี้ เปลี่ยนวางตรงไหนน้ำหอมของของพี่อะ
เอ้ยวางอยู่หน้าไม้นะวางอยู่หน้าไม้พี่
ที่เดิมปะที่เดิมปะเออที่เดิมปะ
ที่เดิมที่เดิมพี่ข้ามไม้ได้พี่
เอ้ที่เดิมปะ เออสวัสดีเพื่อน โอ้ยโอ้ยเกือบพี่เกือบโดนแต่ร่างกายของพี่ยังอยู่ชีวิตจิตใจของฉันก็ยังอยู่ว่าแต่เขาอยู่ไหนอยู่ด้านหลังพี่นี่เอง
เออ เขาอยู่หลังพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกินดอบลินเดี๋ยวก่อนนะพี่คิดว่าอ่า
ไม่ไม่ดับลินดับลินดับลินเพื่อน
ของเดี๋ยวนี้ของเพื่อนพี่พี่ก็นึกว่าพี่นึกว่าเขาแบบเฮ้ยวางให้เราเหรอเต็งเปล่าเขาบอกเขาชิวตัวเอง
เขาจะตีน้องเขาจะตีน้อง
เอ้ยเขาตีไปพี่
ดีไอ
อืม
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
เออเออไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
เออมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส
น่ากลัวมาก อืม่
อุ้ยกระตุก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 ยังได้ยังได้อยู่โอ้ย
เออ
อ่าลูก
เออกินดับลินกินดับลินพี่กินดับลินได้
โอ้ย ไม่มีไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้มีสองพันแม่งไม่ได้ส่งสักที
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยเจ้าค่ะ
ส่งให้แล้วส่งให้แล้ว
แป๊บแป๊บพี่ต้องหาของในกรุ๊ปไลน์ก่อนนะในกรุ๊ปไลน์
เออในกลุ่มไลน์
พี่ฉีกไม่มีที่เล่นว่ะอิงไม่มีที่เล่นนะอิงไม่มีที่เล่นนะอิง
พี่ก็วิ่งไปประทันเด้อวิ่งไปประทันเนี่ย
อิ งพี่จะตายแล้วอิงพี่จะตายหลัง
พี่มีลักบี้ไหมพี่มีลักบี้
โอ๊ยไม่มีอะไรทั้งนั้น พี่ไม่ได้ฉีดน้ำหอมพี่เล่นน้ำหอมแต่ไม่มีฉีดน้ำหอมพี่ฉีดดูสิอ้าวแล้วเขายืนนิ่งอ่ะอิงอิงอ้าวอะ อะ
มาเร็วอืม
อะ อะ เออก็คือแบบว่าตะกี้น่าเป็นการวอร์มเฉยๆไง อ่าเป็นการวอร์มเป็นการวอร์มจริงๆแล้วน้ำหอมนี่ไม่จำเป็นต้องโกดเออเหลือครบทุกอันเลยอะยกเว้นอันที่อิงเอามาให้พี่อะอ้าวเจอละ
โอ้ยเจ๋ง
เศร้าเหรอพี่
เศร้าอะ
เศร้าจริง
เศร้าไหมเศร้าขนาดไหน
เศร้ามากพี่
เศร้าแบบขนาดนั้นเลยอะ
จริงพี่ใช่เลย
จริงยังไงอะ
จริงแบบ จริงอ่ะมันคือเรื่องไม่จริงอะพี่
อ้าวทำไมมันไม่จริงอะ
เออก็มันคือแบบว่า จริงแต่มันคือเรื่องไม่จริงอะ
ขี้โม้ ขี้โม้เหรอ
งานอีกแล้ว
เออ
ขี้โม้ เอ้าเฮ้ยคนแรกนาชาของเบ้า เธอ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  สนใจฉันไหมอะเธอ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  ฮัลโหลโหลโหล ฮัลโหลโหลได้ยินเปล่า
เพื่อนบอก เออ
ให้ให้ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องให้บูทใหม่ต้องให้บูทใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับเธอเธอเธอขอบคุณครับ เขาบอกเอาไปฟรี
เฮ้ยทำไม skin แดนเซอร์มันอลามจังเลย
เออเออชัดชัดเห็นชัดจริงเห็นชัดจริง เดี๋ยวนะเอาเอาอะไรดีอ่ะเอาเอาอะไรดีพี่พี่อยากได้ พี่พี่เล่นอะไรดีอ่ะ คิดว่าพี่รอดไหม
รอดพี่
พี่รอเลย
พี่รอดป่ะอ่ะพี่ถ้าพี่เล่น
รอดเลยพี่
ถ้าพี่เล่น
เฮ้ยไม่ได้จะเล่นตัวนี้ฮัลโหลกดมาทำไมอะกดมาทำ ไม
เฮ้ย เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี ใคร
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี
พี่รันลาก่อนพี่น้องกด
บิส บิสนิ้ง อะไร
น้องกดผิดน้องจะกดเปลี่ยนหน้าเลือกตัวละครไปกดโดโดตัน
อะไรอ่ะ แล้วอะไรมา
<laughs>
ดอตันพี่ตัวนี้ดอตันพี่ตัวนี้ดอตัน
พี่ว่าพี่ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเล่นเดี๋ยวพี่ไปเล่นโพลันดีกว่าอีก
น้องน้อง เออพี่น้องขอโทษว่ะพี่รันลาก่อนน้องจะ
อิง
เลิกซับพี่เองพี่
เราเราพี่เราพี่เล่นราชาไม่เก่ง
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเดี๋ยวหนูไปดึงราชาให้พี่เฟิร์สโอเคเปล่า
อ๋อโอเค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 
แล้วคุณ
ใช่
อิงเล่น
อีไล
ใช่ใช่ใช่
กดน้ำอ่ะใช่ใช่ใช่
อีไลเขาคง อีไลเขาคงจะเท้าสะเอวอ่ะคุณอีไลเขาคงจะเท้าสะเอวอ่ะอิง
อืม
เดี๋ยวหนูไปดึงราชาให้พี่
นี่ไง อิงอิงต้องกดฝั่งราชาของนู้นแบบกดกดน้ำอ่ะ
ได้ได้โอเคโอเคพี่ได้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 
เอฟ ซี เขาเขา เอฟ ซี เขาคง เอฟ ซี เฟิร์สใช่ไหมเขา เอฟ ซี เฟิร์สใช่ป่ะเขาอยู่ไหนคุณ
น้องว่าน่าจะ เอฟ ซี
เออเขา เอฟซีเฟิร์สแน่ๆเลยว่ะ
ที่เราเล่น อ่า
พี่เฟิร์สเกิดไหนพี่เฟิร์สไม่
เกิดบ้านเล็ก
พี่เห็นละ
พูดพี่เฟิร์สไม่พูด
เกิดบ้านเล็กไง
พี่เกิดบ้านเล็กพี่ลืมบอกแต่พี่เห็นเอนั่นฝั่งละ
เขาแม่นอยู่นะฝั่งโน้นนะพี่ว่าพี่ตายแน่เลยอ่ะเฟิร์สพี่พี่ตายเฟิร์สพี่พี่พี่เจ็บแล้วเนี่ยรู้สึกพี่จู่ๆพี่ก็เจ็บ
พี่ พี่นันตัวแตกโอ้ยพี่เฟิร์สไล่ใครอ่ะน้องเห็นนะเขาอยู่กลาง
เออพี่พี่ตัวแตก
map ไวลินอยู่กลาง map
ไปไหนแล้ว
ไล่ตูด
ไล่ตูดอีไลเหรอเอาตูดเสียพี่ฝีย้าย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 อ่ะเปลี่ยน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 อ่ะเปลี่ยนที่ที่ที่อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไล่ตูดเสียไล่ตูดเสีย เขาไล่ตูดเสียอยู่พี่เขาไล่ตูดเสียอยู่
เออเขากลับเขากลับเออไปย้ายย้ายย้ายเออไปหาพี่เออมาพี่พี่อยากได้น้ำหอมพี่พี่อยากได้น้ำหอมพี่อยากได้น้ำหอม
เออเออเออเขาหมุนหมุนเขามาแล้วละ ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ให้เหมือนกันพี่
อ้า เขามาแล้วอีเขามาแล้วเขาจะฆ่าพี่แล้วอีเขาจะฆ่าพี่แล้วอี
น้องเล่นไม้พี่เองน้องเล่นไม้พี่เอง
เขาจะฆ่าแล้วอุ้ยอุ้ยพี่เกือบพี่เกือบโดนไวโอลินพี่เกือบโดนโซนาต้าพี่เกือบโดนโซนาต้าของเขา
น้อง เพื่อนสองตูดเพื่อนสองตูดเพื่อนสองตูด
เออพี่ยังได้พี่ยังได้พี่เชื่อมั่นในเพื่อนเสมอชิปแล้วพี่เดินมาหาเพื่อนเขาไปไหนเขาเดินอยู่ด้านหลังเสียขาเดินผ่านนะลูกหนูเดินผ่านนะคะที่รักเฮ้ยเขาง้างไวโอลินนานมากแต่เขาไม่เขาไม่สีเพื่อสักทีเอ้ยนั่นแหละคุณเสียขอบคุณนะเอ้ยขอบคุณอิงขอบคุณนะขอให้เป็นเจ้าคนในคนขอให้เป็นเจ้าคนในคน
เออโดนน้อง แอะ
ขอให้เป็นเจ้าคนในคนเขาตามพี่มาแล้วอิงอิงเขาตามพี่มาแล้วทุกคนขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณคุณเสียเอาสองลูกพี่เฮ้ยพี่เก็บตัวนัดอิงพี่เก็บตัวนัดอิงเอออ้าว
พี่เก็บทำไมพี่
<laughs> ขอบคุณนะขอบคุณนะคุณเสียไม่เป็นไรฮะ <laughs> พี่ไม่มีรันรันไม่มีเนี่ยคุณเสีย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ้ย
เข้ามาพี่
อิงก็หยุดเกม
เขาบีเขาบี
อิง อิง
เอออิงโยน
โอ๊ยติดคอว้าวว้าว
พี่รันพี่รันพี่รันพี่มาทางนี้พี่รัน
อุ้ยโอ้ my god
พี่รัน
ไม่ทัน ไม่โดนอยู่ตรงกัน
พี่มันมันมันเป็นยังไงนะคือน้องลืมอ่ะพี่ ถ้าแม่เหล็กเดียวกันมันจะผลักเหรอ
แม่เหล็กขั้วอันนี้ไม่เรียนวิทยาศาสตร์มาใช่ไหมอีก
ใช่พี่
ไม่ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์
พี่มันมันต้องยังไงนะน้องลืมอ่ะพี่
ขั้วเดียวขั้วเดียวกันผักคนละขั้วดูด
อ๋อแล้วน้องวางขั้วที่น้องวางขั้วอะไรไว้วะพี่เราก็ลืม
สีแดงขั้วบวกสีแดงสีน้ำเงินขั้วลบมั้งจำไม่ได้เอาเป็นว่าอย่าสีเดียวกันสีเดียวกันผักเขียวอะ อะไรเนี่ยทุกคนโดนแกง เปิดพี่เป็นเลยพี่จะตาย
ใช่พี่ ผมพยายาม
พี่จะตายแล้ว
ไล่
เอ้ยไปแล้ว โชคดี โชคดีวันที่ดีโอ้หลังพี่โอ้โอ้ท่านสมาชิก
พี่วิ่งมาทางน้องพี่วิ่งมาทางน้องเอาไปทัน
อ่ะ ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวพี่ต้องซื้อนาฬิกา อิงช่วยพี่ด้วยอิงอิง
น้องวิ่งไม่ทัน
ทำไมไม่วิ่งเข้ามา เฟสสองเฟิร์สพี่เฟสสอง
ได้พี่พยายามอยู่พี่
พี่เฟสสองเดี๋ยวพี่ เอ่อสลักแขนสลักแขนพี่ไม่มีพี่เป็นน้ำหมักป้าเชงนะพี่ไม่มีเฮ้ยอิงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมิดหัวมิดหัวฉีกก่อนฉีกก่อนมิดหัวหัว
น้องยังไม่รีบช่วยยังไม่รีบช่วยยังไม่รีบช่วย
อ่ามิดหัวมิดหัว สักพักโดนโดนเทเลอร์ก็ อิงช่วยด้วย
เฮ้ยเขาไปอุ้มเพื่อนเขาไปอุ้มเพื่อน
เฮ้ยอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนเฟิร์สอุ้มเพื่อน
ใช่ใช่เขาอุ้มเพื่อนเขาอุ้มเพื่อนพี่เขาอุ้มเพื่อน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่
พี่เขาอุ้มเพื่อนเขาอุ้มเพื่อนเขาอุ้มเพื่อน
ช่วยไม่ได้ หิวไม่ได้หิวไม่ได้เฮ้ยน้ำหมักป้าเชงขอบคุณครับ
น้ำมันมาเยงดื่มดื่มดื่มหลอกหลอกหลอก
ขอขอ ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนขอให้เป็นเจ้าคนนายคนเฮ้ยเขามาแล้วพ่อมาแล้ว พี่จะล้มอีกไม่ได้ทุกคน นาฬิกายี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่ายืมเพื่อนบ้านมา
คุณยิงแม่ง
เออเออจริงเจ้าเจ้าเจ้ามีบลิงอ่ะมีบลิงอ่ะเขามีบลิงอ่ะเขาจะเขาจะเขาจะกำจัดพี่เขาจะฆ่าพี่แล้วเขาจะกำจัดพี่
ยิงแม่งเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเขาส่งนกโอ้ยเขาส่งเขาส่งเขาส่ง
น้องมีดับเบิลให้พี่ น้องมีดับเบิลให้พี่ดับเบิลดับเบิลดับเบิล
เฮ้ยเอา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 แป๊บนึงนะพี่พี่เก็บไปได้พี่นาฬิกาหมด
เอ๊ะ เมื่ออิงโยนเกมครับ โคตรแก
ไปแล้วไปแล้วละ อิงมา
ใครแกงใครแกงราชาครับไม่มีไม่มีเนาะไม่มีเนาะใครเอาแม่ลงแม่เหล็กมาแกงราชาเนาะไม่มีนะครับไม่มีไม่มี ใครก็ไม่รู้แกงราชาครับ รอบปงประชน
ใช้แผนรอบโปรโมชั่นนี่หว่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์กันด้วยนะคะเพื่อติดตามคลิปต่อไป แล้วก็ติดตามรับชมถ่ายทอดสดได้ด้วยนะ